สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดระยอง ที่ห้องประชุมประดู่ทองอาคารบุรพาทิตโรงพยาบาลระยองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดระยองแพทย์สุกิจบรรจงกิจรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์พร้อมคณะผู้บริหารแพทย์และพยาบาลร่วมในพิธีรับมอบเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์พระราชทานเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อโควิด
ระยอง
สิบเก้า จำนวน สิบ เครื่องพระราชทานแก่โรงพยาบาลระยอง หก เครื่องโรงพยาบาลแกลง สอง เครื่องและโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สอง เครื่องเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์เป็นเครื่องให้ออกซิเจนผสมอัตราการไหลสูงซึ่งมีความจำเป็นสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในภาวะพร่องออกซิเจน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชานุญาตให้สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยจัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณวิทยาลัยเทคนิคตรังเพื่อประกอบอาหารมอบให้แก่ประชาชนด้วยทรงห่วงใยในความเดือดร้อนของผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้าโดยวันนี้นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทานแก่ผู้แทนอำเภอปะเหลียนและอำเภอเมืองตรังรวม สามพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ชุดพร้อมทั้งมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า แก่ผู้พิการและผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลบ้านนาตำบลปะเหลียนและตำบลท่าพญาอำเภอปะเหลียน และสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้ประกอบอาหารมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆสนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีโดยวันนี้ได้นำอาหารกล่องและน้ำดื่มไปมอบให้ที่สถาบันประสาทวิทยาจำนวน สองร้อย กล่องและโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการจำนวน สองร้อย กล่อง
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้ นั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน